อ้าวว่าไงอาทิ อ้าวว่าไงอาทิ สวัสดีครับทุกคน แม่วันนี้เขตจัดงานใหญ่ โล่งใจหน่อย สี่สิบ กว่าโต๊ะ ไม่น้อยหน้าปัดปาพิโลกแน่นอน เอ๊ ว่าแต่ผู้เกษียณมากันครบหรือยังเนาะผู้จัดการธงชัย ผู้จัดการธีรวัฒน์อยู่ไหนครับ ขอมือหน่อย หัวหน้ากับพี่ๆพนักงานผู้เกษียณมาหรือยังครับ ยกมือให้ผมหน่อย สวัสดีครับ และสุดท้าย ผู้การสมเกียรติมาหรือยังครับ ผู้การเกียรติอยู่ไหมครับ
แล้วทำไมฉันนั่งอยู่คนเดียววะ
ผู้การเกียรติอยู่ไหมครับ
นายายป๋อง เขาฉันโต๊ะนี้ เอาไม่เป็นไรนะ
ดีเจ
อ้าว
ผมเกียรติมาแล้วครับ คนนั้นน่ะตัวปลอม ส่วนคนนี้น่ะตัวจริง ถึงผมจะไม่รอเหมือนกองฟอร์ด จะสู้ผู้การก๊อฟที่มีแต่สาวมองไม่ได้ หรือจะสู้ท่านรองไม่ได้ แต่หัวใจผมใหญ่เท่ามหาสมุทรนะครับ
นี่พวกเธอมัวเต้นอะไรกันอยู่ มีแบบสอบถามกันหรือยัง แอล ดี หนึ่ง แอล ดี สอง แอล ดี สาม ฉันเกษียณไปแล้วไม่มีใครส่งคำตอบให้พวกเธอแล้วไหมนะ ช่วยเหลือตัวเองกันแล้วกันนะ
อืมพี่ตายพี่ตายพี่ตายมานี่ก่อนเอ้ามองไม่เห็นพี่ตายอยู่ไหนพี่ตาย พี่อะไรเว้ยอะไรเว้ย ไอ้นั่นน่ะ แอล ดี หนึ่ง แอล ดี สองพี่พี่เอารหัสหนูไปเลย พี่ก็คิดโทษให้น้องหน่อยส่งคำตอบมาให้หน่อยสงสารพวกเด็กปากกาตาดำๆนั่นน่ะ
มีอะไรกันเนี่ยสองสาวเนี่ยฮะ
เอาก็ แอล ดี หนึ่ง แอล ดี สองน่ะ
เนี่ยได้ข่าววันเนี้ยเขตอะ เขาเอาแชมป์ไม้ทองคำมาพี่อยากอยู่แย่แล้วเนี่ย
ไม่ทองคำอะไรเว้ย ไม่ทองคำอะไร นี่เหรอ แต่พี่ก็ชวนหนูใช่ไหม โอเคงั้นหนูชวนคนอื่นด้วยได้ไหม
ได้ได้ชวนเลย
โอเคงั้นขอเชิญทุกท่าน พบกับการแสดงจากกองบริหารทั่วไปในชื่อชุดเกษียณสุขสมรับลมชมค่ะ
เฮ้ ฮ่าฮ่า เดินเล่นลมพัดเย็นเดินเล่นไปตาม ขอเสียงสาวน้องพรหน่อยครับ แสนสุขใจน้องคนลำควายควายก็และเล็บยา รอตั้งนาเสียงกระจอกจ้า น้อง คอและนกเขาขึ้นคอจอกเมื่อตอนยังค่ำลมทุ่งละพัดโชยชุ่มช่ำสาวสาวอาบน้ำอยู่ที่ลำประดู น้องกระยางยางเดินเลี้ยวมองจ้องหาปลาตัวโป่งนั่นนกน้อยนั่นก็หอยโขงฝั่งลำประโดงสาวยังคงลอยคอ เขียวเหลืองเรียงรองและข้าวรวงสีทองนวลสวัยสุดทอนั่นคันไทยแล้วเอ๊ะนั่นไทยยกยอเสียงต่อไทยสีซอฟังเพลงตะลุง มันหมายใจปองพระได้นวลเนื้อทองมาขี่หลังควายชมทุ่งคงสุขคงสารทั้งวันยังรุ่งเต้นจังหวะตะลุงบนหลังควายในยามเย็น เฮ้เฮ้ ฮ่าฮ่าเสร็จจากงานนะเมื่อเวลาเย็นเย็นเป่าคุยแล้วพาเด็กคุยเดินเล่นลมพัดเย็นเย็นเดินเล่นไปตามคันนาเขียวเหลืองเรียงรองแล้วข้าวรวงสีทองนวลสวัยชูช่อ นั่นคันไทยแล้วเอ๊ะนั่นไทยยกยอเสียงต่อไทยสีซ้อฟังเพลงตะลุง เฮ้ฮ่า เสร็จจากงานนะเมื่อเวลาเย็นเย็นเป่าคุยแล้วพาเด็กคุยเดินเล่นลมพัดเย็นเย็นเดินเล่นไปตามคันนา เฮ้ ฮ่าฮ่า ขอบคุณครับ
ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับ